เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี 05 เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆบางๆ สีสันมีซีดมีด้านบ้างนะครับ ด้านบนนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับถ้าไม่ซีเรียสเอาไปขับใช้งานคุ้มๆ เครื่อง VTEC ครับ 1.5 ไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆเลย เกียร์ดี พร้อมใช้ขับทางไกลได้สบาย ช่วงล่างแน่นๆ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ เล่มทะเบียนชุดโอนครบๆเลยครับ กับราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ รถสภาพยังดีอยู่เลย ครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบาย ภายในเบาะฟูๆครับ ไม่ขาด เบาะผ้าเดิมโรงงาน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสมบูรณ์ หน้าเดิมหลังเดิม บอดี้ดี ไม่มีชนหนักครับ ราคาถูกๆ มีแค่สีที่ซีดเท่านั้นเอง นอกนั้นสมบูรณ์พร้อมใช้ พิกัดดูรถอยู่หนองจอกกรุงเทพนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ